เป็นที่ทราบกันดีว่าในแต่ละปีประเทศไทยสามารถผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปได้เป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ดีผู้ผลิตและเกษตรกรยังคงเผชิญกับกระบวนการโลจิสติกที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการประกอบธุรกิจด้วยปัจจัยการขนส่งต่างๆ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เล็งเห็นถึงความสำคัญของกระบวนการโลจิสติก พร้อมทั้งสนับสนุนให้ผู้ประกอบการส่งออกลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ และผลักดันให้เกิดการประยุกต์การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค New Normal ที่ธุรกิจขับเคลื่อนบนดิจิทัลไม่เว้นแม้แต่ภาคเกษตรกรรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จึงได้ดำเนินโครงการเชื่อมโยงโลจิสติกส์การเกษตรสู่การส่งออก หรือ Logistics Plus Agriculture โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแนวทางการบริหารจัดการกระบวนการโลจิสติกส์ยุคใหม่เพื่อสินค้าเกษตร โดยการนำเอาแพลตฟอร์มโลจิสติกส์มาผนวกรวมกับการค้าสินค้าเกษตรในระดับภูมิภาค ส่งเสริมสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูปให้สามารถส่งออกจากแหล่งผลิตจนถึงมือผู้บริโภค รวมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจโลจิสติกส์และการเกษตรของไทยเข้าด้วยกันนำไปสู่ความร่วมมือทางด้านโลจิสติกส์การค้าและการค้าระหว่างประเทศในระดับสากล ตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ โดยในปีพ.ศ. 2564 นี้ โครงการ Logistics Plus Agriculture ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือของ 6 หน่วยงานประกอบด้วย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ สมาพันธ์โลจิสติกส์ไทย สมาคมขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ไทย สมาคมธุรกิจคลังสินค้า ไซโลและห้องเย็น สมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม และสมาคมการค้าเกษตรกรรมยั่งยืนไทย โดยทั้ง 6 หน่วยงานจะร่วมกันออกแบบและพัฒนาโลจิสติกส์แพลตฟอร์มสำหรับสินค้าเกษตร ที่มีแหล่งผลิตในพื้นที่เขตภาคเหนือ โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมให้กับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์การเกษตร อันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ส่งออกและเกษตรกรต่อไปในอนาคต ผมขอเชิญชวนผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์การเกษตร เกษตรกร หรือผู้ประกอบการสินค้าเกษตรแปรรูปในเขตภาคเหนือ ให้สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ เพื่อเติมเต็มศักยภาพ เพิ่มประสิทธิภาพของธุรกิจท่านให้ก้าวสู่ระดับสากล ส่งออกสินค้าเกษตรใครที่ว่ายาก ร่วมเดินทางไปกับเรากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ผ่านโครงการเชื่อมโยงโลจิสติกส์การเกษตรสู่การส่งออก หรือ Logistics Plus Agriculture ครั้งนี้นะครับ